ได้ยินไหมครับท่านครับ มาแล้วพวกเรา ท่านหัวหน้าครับ พวกเสื้อแดงภาคตอนออกนปช.ทั้งประเทศรอฟังเสียงท่านอยู่ เขาถามคำถามผมตั้งแต่เมื่อกลางวันจนถึงตอนนี้ว่าเมื่อไหร่หัวหน้าทักษิณจะกลับบ้านครับ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ พี่น้องได้ยินไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเสื้อแดงพัทยา
และภาคตะวันออกครับหัวหน้าครับ
พี่น้องชาวเสื้อแดงที่รับฟังรับชมอยู่ที่เอเชียอัปเดต ก็พี่น้องคงคิดถึงกันนะครับวันนี้มารวมกันมากมาย ผมก็คิดถึงพี่น้องครับ แล้วก็อยากจะไปหาพี่น้องเต็มที่แล้ว เอาเป็นว่า เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ผมไปได้ทุกประเทศ ยกเว้นแผ่นดินเกิดตัวเอง ก็เอาเป็นว่าผมจะไปข้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับ วันที่ 12 13 นี่ ว่าจะไปสงกรานต์ไปทำบุญสงกรานต์ที่เวียงจันทน์ซะหน่อย พี่น้องทางอีสานก็แวะไปกินข้าวกันสักมื้อได้ไปกินข้าวหลามไก่ย่างได้
ครับหัวหน้าครับ
ครับ
ท่านขวัญชัยไพศนาคนรักชมประธานชมรมคนรักอุดรเคยให้สัมภาษณ์เมื่อ2 วันนะครับ ว่าจะเอาประชาชนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเกือบ16 ล้านเสียงเนี่ยไปรอต้อนรับท่านที่เวียงจันทร์เข้ามาทางหนองคายท่านจะมาไหมครับ
ผมอย่างนี้ครับ ผมจะไป ถึงวันที่ 12 ตอนเช้า แล้วก็นอนวันที่ 12 นอน 13 วันที่ 14 บ่ายๆก็จะบินต่อไปที่เสียมเรียบ ไปทำบุญเหมือนกันทำบุญสงกรานต์ที่เสียมเรียบ ถ้าพี่น้องใครใกล้ที่ไหนอยากจะไปทำบุญกับผมก็ยินดีครับยินดีต้อนรับ
ครับ พอเป็นหมื่นอย่างนี้คงจะต้องใช้รถบัสเยอะมากครับ
ก็วันที่ 14 กับ 15 นอนที่เสียมเรียบ นะครับ
ครับ
แล้วก็ วันก็อยากจะไปเจอพี่น้องบ้างก็คิดถึงกันนะครับ แต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยพี่น้องครับ บ้านเมืองตอนนี้ก็กำลังก้าวเข้าสู่ความปรองดอง คนที่ไม่อยากปรองดองเนี่ย ก็ไม่ได้คิดถึงบ้านเมืองหรอกครับ คิดถึงว่าทำยังไงจะให้ชนะเลือกตั้งไม่ได้คำนึงถึงว่าบ้านเมืองจะอยู่อย่างไร แต่ว่ายังไงก็ไม่ชนะหรอกครับคนอยากชนะ โดยไม่ยึดประชาชนเนี่ยไม่เคยชนะ ถ้าคนอยากชนะ ต้องยึดโยงอยู่กับผลประโยชน์และความสุขสบายของประชาชน พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ได้ทำงานมาถูกทางมาก แล้วก็คิดว่าอีกไม่นานปัญหาต่างๆจะคลี่คลายอย่างรวดเร็วมาก เพราะวันนี้ความขยันของท่านนายก แล้วก็การที่พวกเราก็ได้ช่วยกัน ได้ทำงานและ ดึงคนต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลต่างประเทศนั้นเนี่ย ผมจะเห็นชัดเลยครับว่า การเมืองกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ในขณะที่โลกกำลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ของเรากำลังจะไปได้ดี เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่จะปรองดอง ในความจำเป็นที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสร้างบ้านเมืองให้แข็งแรงเพื่อลูกหลานของเราเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง วันนี้โกรธใครแค้นใครเนี่ย ก็คิดซะว่ามันเป็นคนไทยด้วยกันเกิดมาแล้วไม่รู้ทำไง มันเป็นคนไทยด้วยกันแล้วยังไงก็ต้องรักกัน นะครับรักมากรักน้อย จะทำงานด้วยกันไม่ทำงานด้วยกันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้ต่างคนต่างต้อง มาหันมาทำงานให้ลูกให้หลานละ นี่อีกไม่กี่วันนี่เปิดเทอมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็จะแจกแท็บเล็ต PC ให้เด็กประถมหนึ่งทุกคนเลย
ปรบมือหน่อยพวกเรา เสียงกึกก้องครับ
นี่คือสิ่งที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ยเด็กไทยเราฉลาดขึ้น ทันโลก นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็สามารถ รู้เท่าเทียมกับคนที่เกิดในอเมริกาในฝรั่งในประเทศฝรั่งทั้งหลาย พี่น้องครับถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันบ้านเมืองจะไปลำบาก แน่นอนครับความโกรธความไม่พอใจมันมีกันอยู่บ้างแต่วันนี้ต้องเกินต้องกลืนเลือดคนที่กลืนเลือดหลายปีที่สุดคือผมครับ ผมเป็นผู้ถูกกระทำเยอะที่สุด ถูกกลั่นแกล้งทุกรูปแบบ แต่ผมไม่เคยย่อท้อ เพราะผมถือว่าวันนี้ ต้องยอมอดทนยอมเสียสละเพื่อให้บ้านเมืองไปได้ ไม่เช่นนั้นเราลูกหลานเราจะลำบากครับเพราะวันนี้ผมยิ่งเดินทางรอบโลกยิ่งเห็นชัดเลยครับว่า เราเนี่ยเสียเปรียบการแข่งขันไปทุกวัน เพราะเราเสียเวลา 5-6 ปีมานี้กับเรื่องไร้สาระ เพราะต่อไปนี้เราควรต้องอยู่กับเรื่องที่มีสาระแล้ว เรื่องไร้สาระนั้นปล่อยให้คนที่ไม่ปรารถนาดีของบ้านเมืองว่าไปเถอะ รับรองว่ามันคนจะเป็นชนกลุ่มน้อยทันที คนเหล่านั้น นะครับวันนี้ก็ขอพี่น้อง รักกันสามัคคีกันโดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดงนี่นะครับ เราต้องรักสามัคคีกัน อย่าทะเลาะกัน เพราะว่าเราจะต้องรวมพลัง แล้วชี้นำสังคมว่า พี่น้องชาวเสื้อแดงอยากเห็นบ้านเมืองก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริง พี่น้องอยากเห็นความยุติธรรมกลับคืนสู่สังคม แล้วพี่น้องจะช่วยกันสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมืองให้เป็นที่พึ่งที่พาของลูกหลานต่อไป และปีนี้พี่น้องครับ
ท่านหัวหน้าครับ
พี่น้องปีนี้มีวาระสำคัญสองวาระติดกัน สมเด็จพระบรมจะทรงเจริญพระชนมายุครบ60 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ แล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคมนี้เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ถ้าประเทศไทย ยังปรองดองไม่ได้ ยังกลับมาสามัคคีไม่ได้ แล้วก็อย่าบอกเลยว่าเป็นคนจงรักภักดี เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพวกเรานี่แหละที่ถูกกล่าวหาทั้งที่ไม่เป็นความจริง เราจะแสดงให้รู้ว่า เราคือผู้ที่จงรักภักดีและอยากเห็นบ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบเพื่อให้ทรงสบายพระทัยทุกพระองค์ แล้วเราโดยเฉพาะผมนี่แหละ ที่เป็นผู้ที่ถูกกระทำเยอะที่สุด พี่น้องก็เป็นผู้ที่ถูกกระทำตามมา เราจะยอมเลือด เราจะยอมอดทน เราจะยอมทุกอย่าง เพื่อลูกหลานเราครับ พี่น้องอาจจะห่วงใย พี่น้องทั้งหลายที่ถูกกระทำไม่ว่าจะถูก ฆ่าไปโดยคนใจอำมหิต พี่น้องที่ถูกบาดเจ็บทั้งหลาย พี่น้องที่ถูกจำคุก เราจะต้องเยียวยาอย่างเป็นระบบทั่วถึง และพร้อมกันนั้นพี่น้องที่ยังไม่พ้นโทษเราก็จะต้องหาทางทุกอย่างช่วยทุกอย่างแต่ว่าอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัย คนทันทีที่ผมรู้ปัญหาผมก็จะเข้าไปแก้ปัญหาทันที เพราะฉะนั้นช่วงที่ผมเดินทางไปแถวใกล้ๆบ้าน ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ขอรวบรวมเขียนมาส่งให้ผม และเราจะได้ช่วยกันแก้นะครับเพราะผมไม่ทิ้งพวกเราเพราะพวกเราไม่เคยทิ้งผม พี่น้องไม่เคยทิ้งผมเลย ถ้าไม่ชนะพรรคเพื่อไทยไม่ชนะถล่มทลายขนาดนี้หรอก ขนาดโดนไปเยอะแล้วนะเนี่ย ขนาดโดนเยอะนะ ยังได้มาขนาดนี้เพราะฉะนั้นพลังของพี่น้องประชาชนขนาดไหน วันนี้ทุกคนครับ ต้องเคารพประชาชน อย่าไปคิดว่าประชาชนตัวเล็กๆไม่มีพลัง แต่เมื่อเขารวมตัวกันแล้วเขาแสดงพลังชัดเจนครับถึงได้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลที่นี้ครับ พี่น้องครับ ช่วยกัน สนับสนุนรัฐบาล อดทนกันอีกนิดเดียวแล้วพี่น้องจะเห็นชัดเจนครับว่าเมื่อพี่น้องได้รัฐบาลของตัวเองเนี่ย รัฐบาลสนใจและห่วงใยพี่น้องขนาดไหน และจะร่วมแก้ปัญหาให้พี่น้องได้รวดเร็วขนาดไหนทุ่มเทขนาดไหนอีกไม่กี่เดือนพี่น้องจะเห็นชัดเจนครับ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนหวังว่าผมคงจะไปยืนเคียงข้างกับพี่น้องแล้วนะครับ
โอ้ย อยากได้ยินคำนี้ครับ
ครับพี่น้องครับ เราคงจะได้เจอกันไม่นานเกินรอ นะครับเพราะเรารอมานานแล้วแต่ทีนี้ก็ไม่ควรนานเกินรอ นะครับก็ถ้าใครว่างก็เจอกันที่เวียงจันทน์หรือที่เสียมเรียบก็ได้นะครับ
ท่านหัวหน้าครับผมชาญยุทธเฮงตระกูลครับได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนปช.ภาคตะวันออกวันนี้มากันทั้งภาคตะวันออกและทั่วประเทศ
ครับคุณชาญยุทธครับ
แต่ผมคนเดียวนะครับจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กกับรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้นะครับนอกจากเราจะมีทีมงานยังมีเสียงสาวๆสวยๆนะครับที่ท่านหัวหน้าคุ้นดีอยากจะทักทายท่านสักคำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกจุลีพรจ้า
ครับได้ครับ สุริพร
ท่านนายกคะ ดิฉันและท่านชาญยุทธแห่งตระกูลจะขอรบกวนท่านคือวันที่ 14 ที่ท่านจะไปเสียมเรียบจะพาพี่น้องพัทยาไปเยี่ยมท่านได้ไหมคะ
มาเลยยินดีต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวแล้วก็จะหาที่พักให้
ขอบคุณค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
ท่านหัวหน้าครับท่านประธานนปช.
ครับ
กลางท่านอาจารย์ธิดาอยากจะคุยด้วยสักประโยคครับ
สวัสดีค่ะท่านคุณทักษิณค่ะ
ครับ ครับ
ประชาชนไทยคิดถึงท่านมากอันนี้ประธานนปช.รับรองได้ว่ามีความรักและคิดถึงท่านจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณครับผมก็คิดถึงทุกคนครับ
แล้วทุกคนก็เป็นกำลังใจเพราะเรียนจำได้ว่าท่านพูดว่าพี่น้องยังสู้ผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยที่ช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ไม่เคยลืมกันนะครับถ้าเวลาจะผ่านล่วงเลยมาเกือบ6 ปีแล้วเนี่ยพี่น้องก็ไม่เคยลืมและไม่เคยทิ้งผมรับรองครับว่าผมเนี่ยจะต้องไปยืนเคียงข้างพี่น้องแน่นอนครับ
ค่ะ เรียนอยากเรียนว่าท่านอาจจะสูญเสียหลายอย่างที่มีคนปล้นท่านไปเช่นเงินเป็นต้นแต่ว่าที่ท่านได้นั้นมีค่ายิ่งกว่าก็คือหัวใจประชาชนไทยเกือบทั้งประเทศเลยค่ะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับนี่คือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งอย่างผมนะครับ
แล้วเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ค่ะ
ผมจะไม่มีลืม สิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ก็ในนามของพี่น้องประชาชนก็อยากให้ท่านได้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าประชาชนคิดถึงท่านและก็
ครับ ครับ
อยากพบท่านในบุคลิกที่เราเห็นวันก่อนเนี่ยก็คือว่าท่านยังแข็งแรงเป็นหนุ่มแน่นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ก็ ไอ้เรื่องแข็งแรงนี่ยังแข็งแรงครับแต่ไอ้หนุ่มขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่ว่าหน้าตาสดใสกว่าเดิมเพราะไม่ค่อยได้มีงานทำครับ
ก็หวังว่า เห็นว่าท่านเนี่ยยังไม่เข้ามาในประเทศไทยแล้วท่านเดินทางอยู่แถวแถวเวียงจันทร์บ้างเสียมเรียบบ้างแล้วก็มาเลเซียบ้างพม่าบ้างดิฉันว่าแบบนี้ก็ดีนะจะได้ทำให้คนจำนวนหนึ่งหายใจไม่ทั่วท้องแล้วคนไทยจะได้ไปเที่ยว
ก็ ผมเนี่ยเดินทางอยู่รอบบ้านนะครับ ไปลาวไปเขมรไปพม่าไปมาเลเซีย นะครับอยู่รอบๆเนี่ยนะครับ
นี่แหละค่ะจะทำให้เขา
เลี้ยวเข้าไม่ได้สักทีเอาละปีนี้จะเลี้ยวละ
อิจฉาแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องแล้วคนเสื้อแดงก็จะได้ไปทัวร์ไปเที่ยว รอบๆข้างๆประเทศด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะเราขอให้ท่านมีสุขภาพดีนะคะเพราะพวกเรา
ครับ
คิดถึงและรักท่านเน้นรู้หัวใจของพี่น้องเสื้อแดงว่ารักคิดถึงท่านทุกคนค่ะ
ครับ
ท่านหัวหน้าครับอีกนาทีเดียวครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
อีกนาทีเดียวครับหัวหน้าครับทำให้งานวันนี้คนมาเป็นหมื่นนะครับที่พัทยาภาควันออกมีชายหนุ่มอีกท่านหนึ่งอยากจะคุยกับท่านสองประโยคครับท่านครับ
สวัสดีครับนายครับผมสำเริงประจำเรือครับนายครับสวัสดีครับนายครับ
ครับเชิญครับ ขอบคุณมากครับ
ครับนายครับ ชาวจันทบุรีจะขออนุญาตนายไปเยี่ยมด้วยได้ไหมครับนายครับ
ยินดีครับยินดีครับได้เจอกันเร็วๆนี้ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับนายครับ
หัวหน้าครับ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันที่เสียมเรียบครับ
พวกเรา ชาวนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ปราวาตัวว่า จะต่อสู้ ไม่หยุดจนกว่าท่านทักษิณชินวัตรจะกลับบ้านครับ จะกลับบ้านครับ
ครับขอบคุณครับ
จะกลับบ้านครับ
ขอบคุณครับจะได้กลับเร็วๆนี้นะครับพี่น้องเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับได้พบกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับท่านหัวหน้าครับ
รักษาสุขภาพทุกคนนะผมรักและคิดถึงทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ